นะครับผมเดาว่าหลายๆคนคงอยากจะรู้ว่า iOS เจ็ด เนี่ยมันเป็นยังไงนะก็เอาตัว beta มาลองเล่นดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้า lock screen ของตัว iOS เจ็ดเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ Slide to unlock เนี่ยมันจะมีไฟแวบจากซ้ายไปขวาให้ดูให้รู้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วมันต้องวิ่งจากซ้ายไปขวาอย่างนี้ถึงจะ unlock นะ ถ้าเปลี่ยนแนวจากขวาไปซ้ายเนี่ยมันไม่ทำอะไรให้นะครับ ถ้าเราปัดจากล่างขึ้นบนเนี่ยนะครับ ตรงนี้เราปัดล่างขึ้นบนนะเราจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่า Control Center นะครับ ที่เอาไว้สำหรับเปิดปิดพวกไอ Airplane Mode นะครับ Wi-Fi Bluetooth นะฮะเปลี่ยนเปิดโหมด Do Not Disturb หรือว่าปลดการล็อกของการหมุนหน้าจอนะครับ ปรับความสว่างหน้าจอได้ แล้วก็สามารถเล่นเพลงได้นะครับ ตรงนี้กดไปเพื่อทำตัว AirDrop ได้ แล้วก็เปิด i ตัว AirPlay นะครับ เพื่อส่งภาพไปยังพวก Apple ที วี หรืออะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเข้าแอปพลิเคชันพวกเนี่ยไฟฉายเงี้ยนะฮะ หรือว่ากดปุ๊บเข้าไปที่ตัว Alarm Clock ได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็เป็น notification นะให้เราดูว่ามีอะไรที่มันแจ้งเตือนมาหรือเปล่า all นี่ก็จะเป็นดูแอปพลิเคชันตัวอื่น อันนี้ today ก็จะเป็นปฏิทินนะครับแล้ว miss ก็คือสิ่งที่เราพลาดไปพวก miss call อะไรพวกนี้นะฮะถ้าเราแตะที่ไอคอนรูปกล้องนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เข้าสู่โหมดของกล้องถ่ายรูปนะซึ่งเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ โอเคจะไม่มีอะไรมากก็กลับมาที่หน้าตัวนี้ เราจะเห็นว่าดีไซน์ของไอคอนเนี่ยดูแล้วมันผมมองนะความเห็นส่วนตัวนะ มันไม่เข้ากับความเป็น iPhone เท่าไหร่เลยเพราะ iPhone ห้า อะไรพวกนี้นะครับไอคอนมันดูสดใสจริงจังมากนะดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นนะทำให้ผมคิดว่าจริงๆแล้ว iPhone ตัวใหม่เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่ Apple จะดีไซน์ออกมาให้มันทันสมัยแล้วก็สดใสกว่านี้นะครับ มากกว่าที่จะดูเป็น professional จนเกินเหตุแบบนี้นะฮะแต่ว่าไอคอนต่างๆเราจะเห็นเลยว่ามัน flat ขึ้นเยอะนะครับคือดูเป็นแบนขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดกลืนเป็นเนื้อเดียวกับตัว background นะ ที่เปลี่ยนไปตรงนี้ก็คือเรื่องของตัว App Switcher ที่ถ้าเรากด Home สองทีเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเราจะเห็นว่าแทนที่เราจะเห็นแค่ไอคอนอย่างเดียว เราจะได้เห็นว่าตอนนี้แต่ละอันอยู่หน้าจอไหนบ้างนะครับ เห็นไหมมีตัวให้ดูว่าเอ๊ะกำลังทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวโฟลเดอร์ที่มีการเปลี่ยนนะครับ จากเดิมที่แตะปุ๊บเนี่ยมันจะขยายออกมาให้หน่อยหนึ่งเนี่ยคราวนี้พอเราแตะปุ๊บเนี่ยมันขยายมาให้เต็มจอเลยนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนช่องได้เลื่อนหน้าได้ด้วยนะครับ ดูเหมือนโฟลเดอร์หนึ่งเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องจำนวนของแอปพลิเคชันแล้วนะครับ สามารถใส่ได้เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็ดีไซน์ก็ออกมาค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ยังไงอะเรียบเรียบง่ายนะครับ ฟอนต์มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรด้วยนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยก็ เปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ เป็นแบบนี้แหละ ผมชอบใช้แบบสามแถวนะฮะ Apple เรียกอย่างนี้ว่าสี่แถว ผมชอบแบบนี้มากกว่า ถ้าเกิดเป็น จะสังเกตว่าฟอนต์จะดูบางลงไม่มีหัวเอ่อแล้วก็มีหัวนะครับ แต่ว่าเวลาพิมพ์ไปจริงๆเนี่ย มันจะดูไม่มีหัว นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ไม่มีหัว แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ Map ของ Apple ผมว่าดูว่าทำออกมาดีขึ้นนะครับ ถึงจะเรียบง่ายเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเห็นว่า เวลาค้นหาอะไรเนี่ยมันชัดเจนขึ้น ผมหาเซ็นทรัลพระรามสองปุ๊บกดปั๊บมันมาเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างรวดเร็วขึ้นพอสมควรนะครับ นาฬิกาหรืออะไรต่างๆนี่ก็ดูแล้วมัน มัน เรียบง่ายนะ มันเรียบง่าย user interface แบบ ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ รวมถึงตัว weather นะฮะสภาพพยากรณ์อากาศนี่ก็อารมณ์เดียวกันนะครับ เห็นไหมมันก็ไม่ได้มี ความซับซ้อนของกราฟิกอะไรมากนะครับ Setting ก็เหมือนกันนะ Setting ก็อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เรียบง่ายแบบง่ายจริงๆนะ กล้อง มีการเปลี่ยน user interface ของกล้องไปพอสมควรเลยนะครับ สังเกต แต่ผมว่า Apple ยังทำไม่สมบูรณ์สักทีเดียว เพราะว่าตอนนี้ผมปรับโหมดกล้องจากแนวตั้งแนวนอนใช่ไหมฮะ ไอ้ตรงเนี้ยไอคอนบางตัวเนี่ยมันก็พลิกกลับ แต่ว่าบางตัวมันไม่พลิกกลับ อย่างเช่น เอช ดี อาร์ หรือว่าโหมดการปรับกล้องต่างๆนะครับ ชัตเตอร์เปลี่ยนไปนะครับ มีใส่เอฟเฟกต์สีได้ด้วยนะฮะ นี่มีสีได้แบบ เก้า แบบ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเข้าวิดีโอนะครับ เปลี่ยนโหมดเข้า photo ธรรมดานะครับ มีพาโนรามา แล้วมีอันนึงที่เพิ่มขึ้นมาคือ square ครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ถ่ายรูปปุ๊บเนี่ย มันเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส พร้อมนะฮะที่จะเอาไว้อัปโหลดเข้าโปรแกรม อย่างพวก Instagram หรือ MoLoMe ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ ที่เปลี่ยนไปเยอะมากเลย ผมว่าเป็นเรื่องของนี่ photo ครับ คือมันเก็บอัลบั้มเป็นเหมือนกับ moment เขาเรียก moment ของมันอะ คือถ้าเราเลือกเป็น photo เนี่ย เราจะเห็นว่ามันแบ่งเป็นปีที่เราถ่ายรูปไว้ แล้วก็มันจะบอกด้วยว่ารูปที่ถ่ายเนี่ยไปถ่ายที่ไหนมาบ้างนะครับ แล้วพอเราแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะแยก เป็นช่วงของเดือน ช่วงของวันที่อะไรอีก แล้วก็มีเรื่องของสถานที่อย่างเงี้ยผมไปพัทยาบางละมุงมา หรือว่าไปนครราชสีมา มาหรือไปพัทยาอย่างงี้เห็นไหมฮะ แล้วก็มีเรื่องของไปลุมพินี ไปไต้หวัน ไปไทเปอะไรอย่างงี้มา ซึ่งเราสามารถที่จะคลิก แตะเข้าไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็ จะเห็นแบ่งแยกไปได้อีกเยอะเหมือนกัน ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่ามันเป็น เป็นไทเป แบงคอกอะไรเงี้ย เห็นไหมมันก็จะมีแบบ ที่ผมถ่ายมา แล้วก็มีอัลบั้มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะแบ่งเป็น Instagram เป็น Camera Roll เป็น Panorama อันนี้ก็แบ่งตามอัลบั้มได้ด้วยนะ จะสร้างอัลบั้มเพิ่มก็ได้ นะ App Store นี่ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่พอสมควรเลยนะครับ แต่ผมดูแล้วมันแปลกๆพอสมควรเหมือนกัน ก็ดูสวยดีครับ ดูเรียบด้วยนะ แต่ว่ารายละเอียดของ App Store ก็ดูแล้วก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะ iTunes Store ก็เหมือนกันเปลี่ยนไปเหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่เน็ตช้าเร็วละ แต่เราก็เห็นแล้วมี Music มี Movie มีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ คือ interface เปลี่ยนไปแต่ว่าเราก็ยังเห็นข้อมูลเหมือนเดิมๆอยู่นะครับ Music นี่ก็เปลี่ยนนะฮะ เรียบง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ เห็นไหม interface มันดูเงียบเรียบง่ายขึ้นมาก แล้วก็นี่มีเพลงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ก็คงประมาณนี้มั้งครับอ๋อ Safari Safari ต้องให้ดู Safari ด้วย Safari เนี่ยก็มีลักษณะแบบดูดีขึ้นนะความเห็นผมนะ ตัว Search Box กับ ยู อาร์ แอล เนี่ยเป็นกล่องเดียวกันละในที่สุดนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยก็มีปุ่มแชร์นะ ซึ่งสามารถแชร์ไปยัง Twitter Facebook Mail Message ได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มี AirDrop ด้วยนะ แล้วก็ปุ่มแท็บนะครับ ที่ตอนนี้แท็บออกมาเป็นแบบสามมิติเหมือน Google นิดๆ แอบเนียน Google นิดๆ อยู่ด้วยนะ เปิดสร้างแท็บใหม่ได้เรื่อยๆ นี่แท็บที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด รู้สึกว่าจะสร้างได้เยอะขึ้นมากเลยนะฮะ ไม่เอาก็ก็แตะปุ่ม ตอนนี้ผมยังมองว่าวิธีการปิดเนี่ยมันยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เพราะว่าต้องกดกากบาทนะครับ ถ้ามัน อ๋อ มันสามารถเลื่อนได้ แต่ว่าเลื่อนได้เป็นเลื่อนได้ไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าสังเกตได้จากที่ผมตบเนี่ย มันบางทีมันไม่ไปนะ เมื่อกี้ลองกดแล้วมันไม่ไป อ๋อ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว โอเค ได้ แสดงว่าการปิดแท็บเนี่ยก็ใช้วิธีเลื่อนปิดแท็บได้ละ โอเค ถือว่า intuitive หน่อย นึกว่ามันทำไม่ได้ซะละนะ ก็น่าจะประมาณนี้มั้งครับสำหรับ iOS เจ็ด นะ ช่วงนี้ที่พอจะทำได้อ้อลืมลืมนะ พูดถึงด้านบนหน่อยนึง ด้านบนเนี่ยเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ จากตับเป็นช่องช่องเป็นขีดขีดก็กลายเป็นจุดจุดจุดแทนนะห้าจุดนะครับ แล้วก็ยังมี Wi-Fi มีบอกสัญลักษณ์บลูทูธบอกสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นเปิดอย่างนี้ปุ๊บนี่ก็อีกแบบหนึ่งนี่ ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตอนใช้ iOS เจ็ด นะก็คือเรื่องของความร้อน เพราะเนี่ยตอนใช้อยู่เนี่ยจับดูแล้วรู้สึกได้เลยว่าเครื่องมันอุ่นๆนะครับ ตอนที่ใช้ iOS หก เนี่ยไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกได้เลยว่ามันอุ่น นะครับ มี Movie ให้ดูนะครับ Movie นี่ก็จะมี ให้ดูว่ามีเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ Movie ที่เห็นเนี่ยมันมันซิงปกมาให้ผมเลยว่าผมเคยผมมีหนังเรื่องอะไรที่ซื้อเก็บไว้แล้วบ้างนะครับ โดยที่ไม่ได้ดาวน์โหลดมานะ เพราะถ้าเกิดเราอยากจะดูปุ๊บเราแตะเนี่ย แล้วมันก็จะมีให้ดูว่าเฮ้ยเราต้องดาวน์โหลดจากตัวคลาวด์ลงมาก่อนนะ ถึงจะได้นะครับ และนั่นก็คงจะประมาณนึงนะฮะสำหรับตัว iOS เจ็ด นะครับ beta หนึ่งนะ beta หนึ่งก็ยังมีบั๊กเพียบนะฮะใช้ใช้ไปเนี่ยผมปิดเครื่องเปิดเครื่องไม่ได้ <laughs> ต้องรีเซ็ตมันนะครับ หรือไม่ก็บางทีเปิดแอปมาก็เดี้ยงนะฮะอย่าง Skype นี่ผมเปิดไม่ติดเลย กดปุ๊บเนี่ยมัน เหมือนพยายามจะหมุนเข้านะ แล้วก็พอ sign in เข้าไปเสร็จปุ๊บก็เด้งออกนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดเองเนี่ยถ้าเกิดเป็น บางแอปพลิเคชันเนี่ยคีย์บอร์ดก็ยังเป็นหน้าตาเหมือนเดิมอยู่นะครับ พอเราแตะไปปุ๊บเราจะเห็นว่าคีย์บอร์ดภาษาไทยหน้าตายังเหมือนเดิม แต่ว่าฟอนต์มันก็แปลกๆ คือมีฟอนต์ใหม่ปนกับฟอนต์เก่าด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นของเก่าหมดเลย แต่ว่าพอเราไปดูพวก แอปพลิเคชันตัวอื่นนะฮะ ถ้า เราดูเราสังเกตว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นตัวใหม่ละ ถ้าเป็นเป็นแอปพลิเคชันตัวใหม่นะครับอ้ออีกอันนึง หน้าแรกสุดที่มันเมื่อก่อนมันเคยมีหน้า search นะครับ มันไม่มีแล้วนะครับ Apple ใช้วิธีนี้ฮะ คุณต้องลาก เห็นไหมลากหน้าจอเนี่ยแตะแล้วลงมา แล้วคุณก็จะได้ ไอคอน search มานะครับ ซึ่งคุณสามารถจะ search อะไรก็ได้ นะฮะพอคุณ search เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็สามารถเลื่อนว่าเป็น Contact หรือว่าเป็น ตัว Music หรือแอปพลิเคชันได้หมดนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณจะปิดนะฮะคุณก็แค่แตะไปที่ตัวนี้ ปุ่ม search แล้วก็ลบกากบาทไปแล้วก็ ปิดกลับได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ Siri นะฮะหน้าตา interface ของ Siri นี่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ ผมคงไม่ขอคุยกับ Siri ละกัน เพราะว่ามันวุ่นวายมากเลยกับการคุยกับ Siri แต่ว่าเราจะได้เห็นอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดผมบอกว่า hello Siri อย่างเงี้ย มันมันไม่มันไม่ได้ยินเสียงผมใช่ไหมฮะเพราะว่ามันอยู่ไกลไมค์ไงก็เลยรีวิว Siri ลำบากนิดนึง แต่ให้ดูนะหน้าตามันก็จะแปลกๆเปลี่ยนไปอย่างนี้แหละ นะครับ
I'm here for you, Kong Ditch.
นี่ก็เขียนมันก็ฟังที่ผมพูดเมื่อกี้แล้วก็พยายามเข้าใจภาษาอังกฤษว่าแต่ว่าเรา tap edit ได้นะครับว่าเราถามอะไรไปนะครับ เพื่อที่จะแก้คำถามแล้วให้มันตอบใหม่ นี่เหมือนกับอาจจะได้เรียนรู้ไปด้วยในตัวละมั้ง โอเคครับ นั่นก็คงน่าจะเป็น iOS เจ็ด จริง ๆ แล้วแหมพยายามจะบอกว่าจะจบจะจบหลายรอบแล้วก็นึกกันได้ว่าจะพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรต่อ แล้วก็สุดท้ายไม่จบสักทีนะ ก็ น่าจะจบแล้วตรงนี้นะครับ ตอน beta สอง มาอาจจะได้มีเห็นอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้ ถ้าเกิดมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างชัดเจนมาก ผมจะทำรีวิวให้ดูอีกทีละกัน แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ก็คงใช้วิดีโอตัวนี้ต่อไปละกันนะ โอเค ถ้าใครยังอยากจะดูรายละเอียดมากกว่านี้ ผมจะเขียนเป็นบล็อกเป็นซีรีส์นะครับ ค่อยๆให้แกะ ค่อยๆแคะไปทีละจุดทีละจุดเป็นรายละเอียดไปนะครับ ก็ไปดูที่บล็อกผมละกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kafaak ดอท คอม ละกันนะฮะ วันนี้ก็คงต้องจบเท่านี้แล้วครับ